วันนี้พามาชมวิว ห้วยไผ่ นะครับ อบตดอนแรด ห้ามจับปลาด้วย สวยงามครับ พื้นที่สวยงาม บรรยากาศดี แถวนี้เขาทำนาสองหน แถวนั้นแถวนี้ทำนาสองหน สวยมากครับ สวยมาก พระอาทิตย์กำลังขึ้น เนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเป็นห้วย เป็นลำห้วย มีที่จุดชมวิว จุดชมวิวสวยงามนะครับ อยู่ตำบลดอนแรดเขตรัตนบุรี นะ สวยงามครับผม ตรงนี้จะเป็นสันเขื่อนมั้งสันเขื่อน แต่นี้เขาทำนาสองหน ตัวนี้ทำนาสองหนครับ สวยงามครับ เช้าๆบรรยากาศดีดี พอดีผมจะไปสู่ปลาไง นะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณขอบคุณที่รับชมครับ ความสวยงามก็มีแถวบ้านนอกเรา